เดี๋ยวช่วงนี้นะคะหลังจากที่พบนะคะหนึ่งหนุ่มไปแล้วเดี๋ยวจะได้เจอเจอนะคะกับเพื่อนอีกหนึ่งคนได้ข่าวว่าสนิทกันใช่ไหมคะ
เคยสนิทครับแต่แบบว่าหลังๆคนนิสัยไม่ค่อยดีเท่าไหร่เลยเราเลยแบบว่าไม่สนิทละ <laughs> คุณเล่นคุณเล่น
เข้าใจแล้ว
เฮ้ยเอาดีๆเอาดีๆ
เขาเขามีประเด็นวันนี้แน่เลยที่นั่งรถไฟฟ้ามากับขับรถมาใช่ไหมแล้วมาไม่ทันใช่ไหมเป็นประเด็น
คือมาช้ามาเร็วสุดท้ายก็ได้ออกไปพร้อมกันไม่รู้มันจะ <laughs> ไม่เห็นจะต้องมาหยามกันเลยเนาะเมื่อกี้
เนี่ยเป็นคำท้าทายคำท้าทายนะคะ
คือความจริงเนี่ย จะบอกให้ว่าความจริงเนี่ยหมดหน้าที่ไปตั้งนานแต่ว่าอยากอยู่เขาดาวด้วยกัน
โอ้โห เนี่ย เดี๋ยวเชิญคุณต้นเลยค่ะเชิญคุณต้นนะคะเชิญคุณต้นเลยค่ะ
ครับ ขอบคุณครับ
เดี๋ยวจะให้นะคะทั้งสองท่านนะคะไปอีกหนึ่งมุมนะคะมุมด้านนี้จะเป็นการเขียนข้อความส่งความรู้สึกนะคะให้กับศูนย์การค้าเซ็นทรัลพลาซ่าลาดพร้าวค่ะเรียนเชิญค่ะทั้งสองท่านเลยนะคะคุณนัทแล้วก็คุณต้นนะคะก็ต้องบอกว่าเป็นข้อความนะคะที่จะได้กล่าวถึงนะคะเรื่องราวดีๆค่ะของศูนย์การค้าเซ็นทรัลพลาซ่าลาดพร้าวนะคะวันนี้เป็นวันที่วันสุดท้ายแล้วแล้วก็ถือว่าเป็นช่วงสุดท้ายแล้วค่ะนะคะปิดปรับปรุงแล้วเป็นอีกหนึ่งวันนะคะวันที่พวกเราทุกคนค่ะสามารถที่จะแสดงความรักด้วยกันได้แต่ว่าอันนี้เป็นเทศกาลนะคะเทศกาลวันวาเลนไทน์นะคะ
อ๋อครับได้ครับ
เอาละค่ะเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวร่วมถ่ายรูปก่อนนะคะ เพราะว่าช่วงนี้ก็เป็นกิจกรรมนะคะในช่วงสุดท้ายแล้วอย่างที่ได้บอกไปแล้วนะคะว่าเราได้เจอเจอนะคะกับความสุขนะคะเป็นการที่ทางศูนย์การค้าเซ็นทรัลพลาซ่าลาดพร้าวเนี่ยได้ตั้งใจทำนะคะแล้วก็อยากจะให้ท่านค่ะได้เก็บนะคะความทรงจำนะคะเรื่องราวดีๆและอย่าลืมนะคะเราจะได้กลับมาพบกันใหม่อย่างแน่นอนประมาณช่วงปลายกรกฎาคมนะคะ ก็อย่าลืมกันนะคะสามารถที่จะมาพบกับโฉมใหม่กันได้ก็จะมีการปรับปรุงนะคะให้ดีมากยิ่งขึ้นทั้งนะคะโซนต่างๆไม่ว่าจะเป็นร้านค้าแฟชั่นนะคะซึ่งก็จะมีร้านค้าอินเตอร์มากขึ้นนะคะให้คุณได้เลือกช็อปกันอย่างเพลิดเพลินหรือว่าจะเป็นเรื่องของการรับประทานอาหารนะคะ ก็จะมีร้านอาหารค่ะหลากหลายสไตล์เลยขึ้นอยู่กับไลฟ์สไตล์ของแต่ละบุคคลนั่นเองติดตามได้นะคะประมาณปลายกรกฎาคมค่ะ เอาละค่ะเดี๋ยวช่วงนี้สองหนุ่มนะคะคุณนัทแล้วก็คุณต้นนะคะเดี๋ยวจะมอบช็อกโกแลตนะคะเดี๋ยวจะเดินไปโซนรอบๆนะคะรอบๆนะคะเพราะฉะนั้นคนไหนที่อยากจะได้ได้ช็อกโกแลตนะคะเป็นรูปหัวใจนะคะก็เดี๋ยวรอสักครู่ รอสักครู่ค่ะ แล้วก็ที่สำคัญ ตอนนี้คนไหนที่ยังไม่ได้ตุ๊กตามีไหมคะ แล้วก็แล้วมีใบเสร็จด้วย เอาละค่ะเดี๋ยวตอนนี้ก็ยังอยู่ภายในบรรยากาศนะคะสำหรับการที่เราจะนับถอยหลังนะคะก่อนที่จะปิดปรับปรุงนั่นเอง วันนี้เชื่อว่านะคะเราก็คงจะได้เพลิดเพลินนะคะกับบรรยากาศทั้งการเลือกซื้อสินค้าการรับชมกิจกรรมนะคะแล้วก็ที่สำคัญเลยวันนี้เป็นการรวมตัวกันนะคะตั้งแต่ในช่วงวันศุกร์เสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยคนเยอะแล้วเนาะวันนี้นี่ยิ่งเยอะนะคะยิ่งเยอะด้วยแล้วก็เปิดโอกาสในเรื่องของการซื้อสินค้านะคะตั้งตอนแรกบอกว่าสี่ทุ่มตอนนี้ขยายเวลาแล้วเป็นการที่นะคะคุณจะได้ช็อปกันนะคะ มากยิ่งขึ้นด้วยค่ะจนถึงช่วงเวลาเที่ยงคืนเลยทั้งในโซนของพลาซ่านะคะแล้วก็โซน department store ด้วยนะคะก็มีสินค้าค่ะที่รอลดราคากันอยู่นะคะถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันค่ะ และสำหรับการปิดปรับปรุงนะคะก็จะเป็นการปิดปรับปรุงนะคะเฉพาะภายในโซนพลาซ่านี้เท่านั้นแล้วก็โซน department นะคะส่วนบริเวณโซน tower หรือว่าโซนออฟฟิศนะคะก็ยังคงเปิดให้บริการอยู่ซึ่งก็มีทั้งจากสถาบันการศึกษานะคะสถาบันเสริมความงามและเรื่องของนะคะ ธุรกรรมทางการเงินด้วยค่ะตั้งแต่ชั้นห้าจนถึงชั้นสิบสามนั่นเอง เอาละค่ะสองหนุ่ม นัดเสื้อหายไปไหนคะโดนโดนเสื้อ
เอาฝากไว้ฝากไว้ร้อน
เอาฝากไว้ นะคะอ่ะกลับมาอีกหนึ่งครั้งนะคะหลังจากที่ได้ไปมอบความสุขแล้วมอบช็อกโกแลตแล้วก็มอบตุ๊กตาด้วยนะคะ
ครับ
เอาล่ะเดี๋ยวช่วงนี้เรามีพิธีกรอีกหนึ่งท่านนะคะอยากจะมีโอกาสมาพูดคุยด้วยถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวขอเสียงปรบมือต้อนรับคุณก้องปิยะด้วยค่ะ
สวัสดีคุณก้องครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดี
โอ้
โอ้
ครับ
โห
ไม่ได้เจอกันนาน
โอ้โห ไม่เจอกันนานวันนี้นะครับก็ต้องขอบคุณนะครับสำหรับแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ ที่มาในอยู่ในศูนย์การค้าเซ็นทรัลพลาซ่าลาดพร้าวแห่งนี้เอาขอเสียงกรี๊ดให้กับศูนย์การค้าเซ็นทรัลพลาซ่าลาดพร้าวหน่อยครับ ทุกคนเลยนะฮะวันนี้นะครับถือเป็นวันสุดท้ายนะครับของการจะปิดพรุ่งนี้จะปิดแล้วเพราะว่าจะปิดปรับปรุงจะเปิดอีกทีคือย้ำว่าปลายเดือนกรกฎาคมย้ำว่าเปิดปลายเดือนกรกฎาคมติดตามได้เลยนะครับว่าเปิดเมื่อไหร่และรองว่าโฉมใหม่ของเซ็นทรัลพลาซ่าลาดพร้าวนี้ต้องคิดถึงยานอวกาศจอดลงตรง
อ่า
โอ้โหขนาดนั้นเลย
ลาดพร้าวเลย
ขนาดนั้นเลยเหรอครับพี่ก้อง
อลังการมากอย่าเพิ่งไปไหนสิจ้าน้องฟ้าอยู่กับพี่ก่อน นะฮะเปิดปลายเดือนกรกฎาคมแล้วผมแจ้งให้ทราบก่อน
ครับผม
ยังมีอีกหนึ่งเพลงที่คุณนัทศักดาธรจะร้องให้ฟังนะฮะแต่จะร้องก่อนสี่ทุ่มเพื่อเป็นการร้องให้กับศูนย์ค้าเซ็นทรัลพลาซ่าไปเลย
ครับ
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 นั่นคือเพลงรักอีกที
รักได้
รักเลยนะ
เป็นมุกเป็นมุกใช่ไหมพี่
รักเลยนะ
เฮ้ยซิงเกิลใหม่ของพี่ก้องยังไม่ออก
ก้องเป็นมุก
ซิงเกิลใหม่ที่จะออกรักอีกทีเ
เลยรักอีกทีเนี่ย
โอ้โหได้ได้ได้ฮาได้ฮาเลยนะ
ดี๋ยวจะเป็น เดี๋ยวดิฉันจะร้องด้วยค่ะ
รักเธออีกที
เอ
อะไร
อ
รักอีกทีรัก
เงี้ย
รักรักรักได้อีกใช่ไหม
อีกที
อ่ารักได้อีกครับ
จึงจะอยู่ด้วยกันนะครับแล้วก็ที่สำคัญสุดเลยเดี๋ยววันนี้นะครับแจ้งให้ทราบก่อนนะครับสำหรับแขกผู้มีเกียรติของเซ็นทรัลพลาซ่าลาดพร้าว
ครับ
ในบริเวณห้างสรรพสินค้าคือบริเวณห้างสรรพสินค้าด้านนู้นนะคะ
ค่ะ
ยังเปิดบริการอยู่จนถึงเที่ยงคืนแต่ภายในพลาซ่าแห่งนี้นะครับร้านไหนสินค้าหมดเขาก็จะปิด
ค่ะ
แต่ร้านไหนเปิดก็เข้าไปช้อปปิ้งได้เลย
อืม
ใช่ค่ะ
นะฮะแต่ประตูจะเปิดถึงเที่ยงคืน
ถูกต้อง
นะฮะ เดี๋ยวหลังจากนี้นะคะพนักงานของเซ็นทรัลพลาซ่าลาดพร้าวทุกคนก็จะไปยืนขอบคุณแขกผู้เกียรติทุกท่านที่บริเวณประตูทางออกทุกๆประตู
โอ้โหนะคะก็ถือว่าเป็นการแสดงความขอบคุณนั่นเองนะคะสำหรับลูกค้าที่ได้มาช็อปกันนะคะเพราะฉะนั้นอย่าลืมข่าวดีแบบนี้นะคะยังมีเวลาสามารถไปช็อปกันก่อนได้นะคะทั้งโซนพลาซ่าแล้วก็โซน department store นั่นเองค่ะ
และต้องขอขอบคุณนะครับสำหรับความรักนะฮะแล้วก็แขกผู้เกียรติทุกท่านที่วันนี้มาร่วมกันช้อปปิ้งส่งท้ายการปิดปรับปรุงเลยซึ่งเรียกว่าทางศูนย์ค้าเซ็นทรัลพลาซ่าลาดพร้าวเนี่ยก็ต้องขอบคุณทุกๆท่านมากๆเลยที่มาร่วมกันและขอบคุณน้อง
อ่า
AF นะฮะทั้งแปดท่าน
ยินดี
ที่มาร่วมกันนะฮะในการที่
อีกหกไม่อยู่แล้ว
อีกหกไม่อยู่แล้ว
เหลือสองคน
ที่มาร่วมกันสร้างสรรค์ความสุขก่อนที่เราจะปิดปรับปรุงใช่ไหมฮะน้อง
ครับ
ใช่แล้ว
ฟ้า
ยินดีมากครับยินดีมาก
นะคะ ยินดีมาก
หาน้องน้องนัทมาเดินที่นี่บ่อยไหม
ได้มาเรื่อยๆครับได้มาเรื่อยๆแล้วก็ได้มาร้องเพลงอะไรเงี้ยครับส่วนใหญ่ก็จะมามอบความสุขให้ทุกคนนี่แหละครับ
ส่วนใหญ่พี่นัทเขาจะมาตอนดึกๆมาแอบดูหนังครับ ช่วงดึก
ไม่ใช่
มาใครคะ
มาใครคะมาด้วยกันหรือเปล่าถึงว่ารู้
ๆไม่รู้ครับ
เปล่าครับ
อ๋อ
อ่าแล้วแล้ว
ไม่เคยมาดูหนังด้วยกันที่นี่เลย
แล้วน้องต้นล่ะน้องต้น
ครับ
มาเดินที่นี่บ่อยไหม
ผมมาเดินบ่อยเพราะใกล้บ้านผมมากครับผม
ใกล้บ้านมากลึกมาก
ครับผม
มาใครมาใคร
เลยเนี่ย
ก็มาแปรงล้างหน้าแปรงฟันที่นี่
ดูหนังรอบดึกไงกับใคร
อะไรนะ แต่ผมมาดูหนังที่นี่บ่อย
ไม่หลุดไม่หลุด
อ่ะ
มาดูหนังที่นี่บ่อยฮะ
อ่ะและสำหรับนะครับคิดว่านะครับวันที่ปลายเดือนกรกฎาคมเราคงจะเจอกันเจอกันไหมครับ
ครับ
เจอไหมคะ สัญญาไหมคะ สัญญานะ
ข้างบนข้างบนล่ะคะข้างบนจะมาเจอกันไหมครับปลายเดือนกรกฎาคม
จะมาดู ข้างบนเขาตอบเป็นภาษากายเขาบอก
ถ้าจะมาเจอกันนะครับปรบมือหน่อยได้ไหมครับ
เอ๊ะตบมือหน่อยแล้
สัญญาว่าจะมาเจอกันนะครับปลายเดือนกรกฎาคมวันที่ติดตามทางสื่อต่างๆ
ว ใช่แล้วนะคะก็จะเป็น
ยานอวกาศจะมาลง
จะลงที่นี่แน่นอนปรับปรุงเร็วมากเลยนะคะต้องขอบคุณยินดีกับวิศวกรอ่ะเรามาฟังเพลงสุดท้ายนะครับของน้องนัทศักดาธร
ค่ะ
ครับผม
ซึ่งเดี๋ยวพวกเราอยู่ด้วยกันบนเวทีเนี่ยนะ
รอ
พี่
จะได้
ครับผม
ก้องก็ช่วยร้องด้วยนะครับ
จะได้ส่งท้ายนะคะ
เพลงรักอีกที
อ่ะ
เพลงรักอีกทีนะคะ ได้ส่งท้าย
รักได้อีก
รักได้อีกนะคะ
เอาโมชื่อใหม่ไงเหมือนเซนทรัลไง
รักได้อีกซึ่งเป็นอัลบั้มที่ขายดีมากๆ
อ่า
นานแล้วพี่นานแล้ว
เป็นอัลบั้มอมตะครับพี่ก้อง
เดี๋ยวอัลบั้มใหม่กำลังจะออกกลางปีนี้นะครับฝากไว้ด้วย
อมตะนิรันดรเหมือนแจ้
อมตะอมตะคือวางอมตะเลย
เอามาปะ
คนแผงยังอยู่
วางไว้อยู่บนหิ้งแล้วครับ
เออยังอยู่ยังอยู่ยัง
เดี๋ยวถ้าเกิดใครร้องได้ช่วยกันร้องได้ไหมครับ
ได้ไหมคะ
ได้
ช่วยกันนะ
เราให้กระหึ่มฮอลล์ได้ไหมคะ
<laughs> เป็นพอ
ไม่
รักอีก
แล้วใช่
วันนี้มีอย่างลองด้วยปกติจะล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 ะรักนัดอะไรก็ว่าไปรักต้น
รักอีกที อะไร
อ่า
รักใครก็ได้
อ่า
วันนี้ขอเซ็นทรัลอ่
ร้องไว้นะเดี๋ยวบอกพี่พี่ต้องสอนพี่หน่อย
ไหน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 แล้วนะครับช่วยช่วยกันนิดนึงนะครับ
ลั่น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 ไงนะหมายสิ
ลั่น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 
เซ็นทรัล
ลั่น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 อย่าเพิ่งดิผิดจังหวะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนมันยาวมันยาว
ไปไหน
ลั่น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 
เซ็นทรัล
อันต่อไปลาดพร้าวนะลั่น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  นั่นแหละครับวนไปวนมา มากนะครับเดี๋ยวเขาจะได้จ้างนัทมาอีกนะครับตอนเปิดงานนะครับ
ลั่นลั่นลั่นแรกนี่เซ็นทรัลลั่นลั่นลั่นสองนี่ลาดพร้าว
อันที่สามเป็นเซ็นทรัลลาดพร้าวเร็วๆรัว
ยากไปยากไป
ยากไป
ยากไปอาจจะไม่ทันนะฮะอย่าลืมนะครับย้ำว่าในห้างสินค้าเซ็นทรัลนะครับยังเปิดถึงเที่ยงคืนแต่บริเวณด้านนอกนี้พลาซ่านี้ร้านไหนปิดก็แสดงว่าสินค้าหมดแต่ร้านเปิดก็สามารถเข้าไปช้อปปิ้งได้และเดี๋ยวตอนนะฮะช่วงหลังจากเสร็จพิธีกรรมบนเวทีแล้วพนักงานของเซ็นทรัลพลาซ่าทุกท่านจะไปยืนขอบคุณแขกนะฮะ
รวมถึงพี่นัทศักดาธรด้วยจะไปยืนตรงนั้น
ไม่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 ได้ไปไม่ได้ไปใช้งานเขาหนักไป ที่ประตูต่างๆนะฮะซึ่งนะต้องขอบคุณด้วยด้วยนะครับเรามาฟังเพลงนะครับสุดท้ายเพื่อเป็นการส่งท้ายนะครับการเปิดทำการของศูนย์การค้าเซ็นทรัลพลาซ่าลาดพร้าวในเพลงนี้ครับรักได้อีกค่ะ
โอเค ชื่อร้องนะครับ
ลาดพร้าวลาดพร้าว
รักที่ไปแล้วจะถูกใจไหมชาตินั้นมันยังไม่พอฉันจะขอมาจับให้เธอทุกวัน รู้ว่าเธอชอบที่ถูกคนรักฉันไม่ขอก็ใจละกันแค่เตรียมรับมือหน่อยมัน
ช่วยอะไรครับ
ให้เธอว่าไงครับ
คนไหน แค่รอรับจากฉันไม่ได้ไป ก็ยังมีเธอตั้งอีกไม่น้อยก็มันยัง
รักเธอใจอีกตั้งเยอะไม่ที่เธอต้องเลื่อนลอยก็ยังจะ ฉันไม่ใช่เกินร้อยยังมีเธออยู่น้อยไป
มันมีท่าเต้นนะ
ลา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  ลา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  โอ้โหน่ารักมาก ลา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  เหลือก็ยังเหลือไว้ในสต็อกฉันก็ล็อกเอาไว้ให้เธอถ้าอย่าเผลอไม่อยากได้ใจของใคร รู้ว่าเธอชอบไม่ชอบตรงไหนก็ให้ฉันดูแล ไม่ต้องขอก็ต้องให้เธอตัดสินใจ
เพราะว่าความรักของฉันไม่จำกัดให้เธอหมดเลยไม่ว่าคนไหน แค่รอชอบแต่ฉันทำไม่ได้ไป ก็ยังมีให้เธอตั้งอีกไม่น้อย
ก็มันยัง รักเธอได้อีกตั้งเยอะไม่ที่เธอต้องเลื่อนลอยก็ยังจะให้อีกให้อีกฉันไม่ใจเกินร้อยแค่นี้เธอยังน้อยไป
ยังจะ
ไม่แล้ว
เดี๋ยวขออีกทีดังๆเลยนะ
ทุกคนน่ารักมากเลยนะครับประหนึ่งว่าเซ็นทรัลจ้างมาเองเลยนะเนี่ย ช่วยกันทำงานเต็มที่มากขอให้ทุกคนได้รับส่วนลดนะครับตอนที่เซ็นทรัลเปิดใหม่
ตอนแรกเซ็นทรัลที่สองลาดพร้าวที่สามเซ็นลาด
อ้าวลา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 
เซ็นทรัลลาดพร้าว
ความรักของฉันไม่จำกัดให้เธอหมดเลยไม่มีคนไหน แค่รอรักจากฉันไม่ได้ไป ยังมีเธอตั้งอีกไม่น้อยมันเยอะ รักเธอได้อีกตั้งเยอะไม่ทิ้งให้เธอเลื่อนลอย
ให้ฉันมีใจเกินร้อยแต่นี้เธอยัง
ฮุกสุดท้ายแล้วครับพร้อมกัน มันยังได้อีกได้อีกรักเธอได้อีกตั้งเยอะไม่ทิ้งให้เธอเลื่อนลอยก็ยังจะ
ให้อีกให้อีก
ฉันมีใจเกินร้อยแค่นี้เธอยังน้อยไปเอาคืนกันไปเป็นรอบสุดท้ายลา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  สุขสันต์วันวาเลนไทน์ครับทุกคนครับขอบคุณมากครับ
นะครับแล้วเดี๋ยวพวกเรานะครับพนักงานของเซ็นทรัลทุกคนนะครับก็จะไปยืนส่งแขกผู้เกียรติทุกท่านนะครับที่ประตูทุกประตูนะครับขอบคุณทุกท่านมากๆที่อยู่กับเรามาตลอดนะครับจนถึงวันนี้วันปิดปรับปรุงของเรารับรองว่าโอกาสหน้าพบกันใหม่จะได้พบกับโฉมใหม่ที่หน้าตะการตาและมีสิ่งดีๆมาหาคุณผู้ชมทุกท่านกับศูนย์การค้าเซ็นทรัลพลาซ่าลาดพร้าวขอบคุณทุกคนมากๆครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอบคุณน้องต้นกับน้องนัทมากๆเลยครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากๆครับ
ค่ะต้องขอขอบคุณด้วยนะคะเอาละค่ะก็ช่วงนี้นะคะสามารถจะเพลิดเพลินกับการช็อปกันต่อได้นะคะและอย่าลืมโซนทาวเวอร์ไม่ปิด